สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และวันนี้เบลก็จะมาอ่านพระสูตรต่อกันในตอนพระเรวตะในตอนที่2ค่ะ บรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับเรื่องพระเรวตะที่จบเมื่อฉบับที่แล้ว ได้มาจบตอนที่ท่านพระเรวตะได้ขออุปสมบทบรรพชาความจริงขอบรรพชาเป็นสามเณรกับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็ตัดสินใจว่าถ้าอยู่ในบ้านหรือในวัดนั้นที่มันใกล้บ้าน บรรดาญาติพี่น้องทั้งหลายก็อาจจะพากันมาชวนท่าน หรือเรียกท่านกลับบ้าน เพื่อให้ไปอยู่กับคู่ครอง ฉะนั้นจึงได้ลาบรรดาพระทั้งหลายในวัดนั้นเดินเข้าป่าไกลออกไปถึง30โยชน์ในป่านั้นบางแห่งท่านเรียกว่าป่าสแกบ้างในบางที่ท่านเรียกว่าป่าไม้ตะเคียนบ้าง ตอนนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงย้อนรอยถอยหลังถึงจริยาหรืออารมณ์ของพระเรวตะ ความจริงพระเรวตะนี่มีอายุเพียง7ปีเท่านั้น การอ่านบรรดาท่านทั้งหลาย เมื่ออ่านแล้วก็ต้องคิดตาม ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเพียงอ่านกันเฉยๆ ถ้าอ่านเรื่องกันเฉยๆ มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าพระสูตรที่นำมาเล่าสู่กันฟัง เป็นพระสูตรที่นำเอาบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับพระเรวตะอย่าลืมว่าเป็นเด็กอายุ7ปี มารดาจัดการให้แต่งงานกับหญิงที่มีอายุเท่ากัน ทั้งนี้ก็เพื่อจะมีการผูกพันไม่ให้เธอบวช เพราะว่าพระสารีบุตรซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่ได้นำน้องสาว3คนกับน้องชายอีก2คนไปบวชร่วมด้วย เป็นอันว่าทั้งพระสารีบุตรรวมเป็น6คนด้วยกัน แต่แม่เป็นมิจฉาทิฐิจึงตั้งใจจะผูกพันให้พระเรวตะติดอยู่ในการครองเรือน เพื่อปกครองทรัพย์ 87 โกฏสำหรับในเวลาที่ทำการแต่งงาน เพราะอาศัยคำให้พรของบรรดาญาติฝ่ายหญิงว่า ขอจงเป็นผู้เห็นธรรมตามที่ยายของเธอเห็นแล้ว ยายของเด็กหญิงคนนั้นมีอายุ 120 ปี พระเรวตะถามว่าคนไหนเป็นยาย เขาก็ตอบว่าก็หญิงแก่คนนี้ที่กำลังรดน้ำเธออยู่นี่เป็นยาย ยายของภรรยา เธอก็ได้พิจารณาว่ายายนี่มีผมงอก มีฟันหลุด มีหนังตกกระ มีร่างกายหลังค่อมลงไป ผอมแห้งเหมือนกับไม้จิ้มผี แล้วเธอจึงถามว่า ก็เด็กหญิงคนนี้ที่แต่งงานกับข้าพเจ้า ต่อไปนี้จะมีสภาพอย่างนี้หรือ บรรดาญาติทั้งหลายก็ตอบว่า ต่อไปถ้ามีอายุยืนแบบนี้ ก็จะมีสภาพอย่างนี้เหมือนกัน เป็นอันว่าพระเรวตะมองเห็นกายยายของภรรยา ซึ่งกำลังจะแต่งงานกันในวันนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าคู่ครองของตนเองก็จะต้องมีสภาพอย่างนั้นเหมือนกัน ก็เกิดอาการรังเกียจ เห็นว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ถาวร ไม่เจริญรุ่งเรืองตลอดสมัย มีการทรุดโทรมไปในที่สุด มีสภาพที่น่าเกลียดน่าชัง จึงเกิดอารมณ์เบื่อหน่ายในขณะนั้น อารมณ์อย่างนี้ขอบรรดาเพื่อนพระโยคาวาจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่กำลังอ่าน ถ้าเราจะนำมาคิดกันบ้าง ว่าเกิด แก่ เจ็บ ตายเป็นของธรรมดา นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า สิ่งธรรมดาทั้งหลายเหล่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง เราไม่สามารถจะทรงชีวิตร่างกายอยู่ต่อไป ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่ เรากับร่างกายก็ต้องจากกันไป แล้วก่อนจะจากมันก็สร้างความทุกข์ให้อย่างหนัก คือต้องบริหารร่างกายอยู่ตลอดเวลา เราจะเลี้ยงดูมันประเภทใดก็ตามที จะปฏิบัติแบบไหนก็ตาม ร่างกายก็ไม่เคยตามใจเรา ในที่สุดมันกับเราก็ต้องจากกัน นี่อาศัยนิพพิทาญาณของพระเรวตะเป็นสำคัญ ขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้อ่าน ถ้าปฏิบัติตามท่านแล้วก็จะมีนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเหมือนกัน หลังจากนั้นท่านได้ฟังคำสอนของบรรดาพระสงฆ์ที่อยู่ใกล้บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งหลาย 30 องค์นั้นก็เป็นพระอรหันต์ ก็สอนแต่เพียงสั้นๆว่า ถ้าเธอปรารถนาจะบรรลุมรรคผล ก็ให้พิจารณาขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ได้แก่ร่างกาย ว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นที่อาศัยชั่วคราวเหมือนกับบ้านเช่า เหมือนหมดฤดูกาลฤดูสมัย เขาก็ไล่ออกจากบ้าน ข้อนี้มีอุปมาฉันใด เธอจงวางภาระร่างกายเสีย แล้วเธอจะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์ ที่ท่านฟังคำแนะนำเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านี้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในป่าไกลประมาณ 30 โยชน์แต่ผู้เดียว ภายใน 3 เดือนนั้นเอง เธอก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นปฏิสัมภิทาญาณ นี่จริยาอย่างนี้บรรดาท่านทั้งหลายควรจดจำแล้วก็คิดตาม พิจารณาตาม คือว่าท่านเป็นเด็กเพียงแค่อายุ 7 ปี ยังมีความรู้ความคิดแบบนี้ แล้วก็เวลานี้เราโตกว่าเด็กอายุ 7 ปี ทำไมเราจึงคิดไม่ได้ถ้าจะอ้างว่าท่านพระเรวตะเป็นผู้มีบารมีครบถ้วน เวลานี้บารมี 10 ประการเราก็ศึกษากันแล้ว จรณะ 15 ประการเราก็ศึกษากันแล้ว อิทธิบาท 4 เราก็ศึกษากันแล้ว ถ้าเราจะยังคิดว่า เพราะนั่นแสดงถึงว่ากำลังใจของเราใช้ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราจะอ้างบอกว่าถ้าบารมีไม่เต็ม เพราะคำว่าบารมีก็แปลว่ากำลังใจ คือทำกำลังใจให้เต็มในบารมี10ประการ อย่าว่าแต่พระโสดาบันเลย เราจะเป็นพระอรหันต์ อย่างพระเรวตะก็เห็นจะเป็นของไม่ยาก ท่านใช้ระยะเวลาเพียง3เดือน และอยู่เองแต่ผู้เดียว รับคำสั่งสอนครั้งเดียว ในป่าไม่มีใครสามารถบรรลุได้ แต่ว่าสำหรับพวกเรารับคำสั่งสอนกันวันละ4ครั้ง แต่ว่ายังไม่สามารถจะทำได้แม้แต่มรรคเบื้องต้น ก็เข้าใจว่าท่านอาจจะเป็นอาภัพพบุคคล คือเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้กระมัง จึงไม่มีกำลังใจเพื่อจะรักษาความดี ต่อไปขอได้โปรดอ่านเรื่องราวต่อไป ตอนพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยม เมื่อวันปวารณาแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วต้องการจะไปเยี่ยมพระเรวตะ พระสารีบุตรจึงได้เข้าไปทูลลาองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคอีกครั้งหนึ่งว่า เวลานี้สิ้นเวลา3เดือนเศษ ขอองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไปเยี่ยมน้องชายที่อยู่ในป่าชัด ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคจึงได้มีพระพุทธดำรัสตรัสว่า สารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ถึงแม้เราเองเราก็จะไปเหมือนกัน และองค์สมเด็จพระทรงธรรมบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสสั่งพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงพเดียงพระทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้ เวลานี้เราจะไปเยี่ยมพระเรวตะน้องชายของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นเด็กอายุเพียง7ปี ได้ทิ้งบ้านทิ้งเรือนเข้าไปอยู่ในป่า ห่างจากคนเป็นที่อยู่ของประชาชนสิ้นระยะทาง30โยชน์ ใครจะไปกับเราบ้างก็ขอให้ไปได้ เมื่อพระอานนท์บอกบรรดาพระทั้งหลายแล้ว ปรากฏว่าพระทั้งหมดไปด้วยประมาณ500รูปด้วยกัน ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาเสด็จไปได้หน่อยหนึ่ง พระอานนท์เถระจึงได้ยืนอยู่ระหว่างทางสองแพร่ง และกราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พันเตภควา ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระพุทธเจ้าข้า สำหรับทางที่จะไปสู่สำนักของพระเรวตะนั้น ทางนี้เป็นทางอ้อมประมาณ60โยชน์ แต่ว่าจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ เป็นที่สำหรับจะบิณฑบาตได้ตลอดทาง สำหรับทางสายนี้เป็นทางตรงประมาณ30โยชน์ แต่ว่าจะเป็นที่ของอมนุษย์ คือพวกอมนุษย์คุ้มครอง ได้แก่เทวดาข้าพระพุทธเจ้าใคร่จะทราบว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จทางไหนพระพุทธเจ้าข้า ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ก็สีวลีมากับเราหรือเปล่า พระอานนท์ก็กราบทูลว่ามาพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า ถ้าสีวลีมา เธอจงถือเอาทางตรงนั้นเป็นที่ไป แต่ความจริงในคราวนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มีความประสงค์จะประกาศความดีของพระศิวลีเป็นสำคัญ แต่ทว่าองค์สมเด็จพระทรงธรรมก็ไม่ได้กล่าววาจาเช่นนั้น เป็นแต่เพียงพูดว่า ถ้าศิวลีมาก็จะไปทางตรง ในพระบาลีท่านกล่าวว่า ได้ยินว่าพระศาสดามิได้ตรัสว่า เราจะยังข้าวต้มข้าวสวยให้เกิดขึ้นแก่พวกเธอ พวกเธอจึงถือเอาทางตรง เป็นอันว่าเมื่อทรงทราบดังนั้นแล้วในขณะนั้น ในที่นั้นเป็นที่ให้ผลแห่งบุญของชนทั้งหลาย จึงได้ตรัสว่า ถ้าศิวลีมาเราก็จะไปในทางตรง ตอนเทวดาทั้งหลายต่างสงเคราะห์พระศิวลี เมื่อองค์สมเด็จพระภควันทรงไปในทางระหว่างนั้น ในขณะนั้นเองปรากฏว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายพากันคิด ไม่คิดอย่างเดียวประชุมกันด้วยว่า พวกเราจะทำสักการะกับพระศิวลีเถระ พระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ฉะนั้นจึงได้สั่งเนรมิตบรรดาวิหารทั้งหลายในช่วงระยะทาง1โยชน์ คือ1โยชน์สร้างวิหารไว้จุดหนึ่ง พอเพียงกับพระ500รูปเป็นอย่างดี และเวลาที่สร้างไม่ให้เกินกว่า1โยชน์ สร้างวิหารไว้ที่หนึ่ง เมื่อบรรดาพระทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสด็จไปที่นั่น ก็ทรงพักที่วิหารที่เทวดาพากันเนรมิตขึ้น บรรดาเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นก็พาเอาข้าวต้มบ้าง ข้าวสารบ้างที่เป็นทิพย์เข้าไปถวายตั้งใจว่า พระศิวลีเถระผู้เป็นเจ้าของเรามา พระศิวลีอยู่ที่ไหนเราจะไปถวายที่นั่น ตอนนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิดความจริงพระศิวลีนี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าเทวดากลับเห็นว่าไม่มีความสำคัญ เห็นว่าพระศิวลีมีความสำคัญกว่า และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้แสดงอาการรังเกียจพระศิวลี หรืออิจฉาริษยาพระศิวลี แต่ความจริงบุญบารมีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็มีอยู่ตั้งมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอย่างนั้น ใครจะให้คนทั้งหลายคือพระที่ได้ไปด้วยกัน เห็นความดีของพระศิวลีเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าเป็นพวกเราถ้าเราเป็นผู้ใหญ่กว่า ถ้าเขามาหาผู้น้อยกว่ามากๆ บางทีเราก็อาจอิจฉาริษยาได้ แต่ว่านี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นผู้หมดกิเลสเสียแล้ว องค์สมเด็จพระประทีปแก้วมีความประสงค์อย่างเดียว คือยกย่องบรรดาสาวกทั้งหลายที่มีความดี นี่ตามนายที่เรากล่าวกันว่า สมเด็จพระชินสีห์ทรงมีพรหมวิหารสี่คือในข้อนี้ที่เรียกว่ามุทิตามีจิตอ่อนโยนแล้วก็พลอยยินดีกับความดีที่บุคคลอื่นมีอยู่เช่นพระศิวลีเป็นต้น ความตามพระบาลีกล่าวว่าพระเถระคือพระศิวลีได้รับถวายภัตที่บรรดาเทวดาทั้งหลายพามาถวายคำว่าภัตหมายถึงเครื่องบริโภคเช่นข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นกับท่านแล้วท่านก็ถวายแก่บรรดาภิกษุทั้งหลายที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระศาสดาพร้อมด้วยบริวารก็เสวยบุญของพระศิวลีอยู่ณที่นั้นตลอดระยะทาง30โยชน์เป็นอันว่า30วันทาง10โยชน์เดินทางวันละโยชน์เพราะเทวดาเขาตั้งใจจะเลี้ยงก็ต้องพักกัน30วันแล้วก็อยู่อย่างสุขสบายเสวยอาหารหรือว่ากินอาหารของเทวดา30วัน ตอน สามเณรอรหันต์ สำหรับพระเรวตะเถระซึ่งมีอายุ7ปีความจริงพระเรวตะนี่เป็นเณรแต่ถ้าว่าในเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็เรียกว่าพระเถระคือเป็นพระผู้ใหญ่ทั้งนี้เคยปรากฏมาในเรื่องเรื่องหนึ่งว่าภิกษุชาวเมืองปาถาเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีเณรองค์หนึ่งอายุ7ปีนั่งอยู่หน้าวิหารพระพวกนั้นเวลาเข้าไปก็จับหัวเณรถามว่าเณรน้อยพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่หรือเปล่าสามเณรก็กราบเรียนว่าอยู่ขอรับท่านก็เข้าไป องค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นพระทั้งหลายเหล่านั้นจะมีโทษหนักเพราะว่าสามเณรองค์นั้นเป็นพระอรหันต์จึงได้ถามภิกษุชาวปาถาว่า ท่านเข้ามานี่เห็นพระเถระนั่งอยู่หน้าวิหารหรือเปล่า พระทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้าข้า แล้วก็บอกว่านั่งอยู่ที่หน้าประตูแต่เห็นแต่เณรตัวเล็กๆอายุประมาณ7ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ตรัสว่านั่นคือพระมหาเถระเพราะเป็นพระอรหันต์แล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงไปขอขมาโทษเสียเพราะการทำล่วงเกินพระอรหันต์มีโทษหนัก นี่เป็นอันว่าพระเรวตะซึ่งมีอายุ7ปีบวชเป็นสามเณรแต่เป็นพระอรหันต์ก็ถือว่าเป็นพระเต็มตัวท่านจึงให้นามว่าพระมหาเถระเป็นอันว่าฝ่ายพระเรวตะเถระเมื่อทราบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาจึงเนรมิตพระคันธกุฎี เพื่อเป็นที่พักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่สบายกว้างขวางพอและก็เนรมิตเรือนยอด500หลังเป็นที่อยู่ของบรรดาพระทั้งหลายและก็เนรมิตที่จงกรมอีก500ที่เป็นที่พักสำหรับกลางวันและที่พักสำหรับกลางคืนอีก500ที่ เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปถึงก็ประทับในสำนักพระเรวตะจัดไว้ทั้งสิ้นประมาณ1เดือนและก็ประทับอยู่ที่นั่น ทรงเสวยบุญของพระศิวลีเถระนั่นเอง นี่ก็หมายความว่าขณะที่ไปพักอยู่ที่นั่น บรรดาเทวดาทั้งหลายก็นำเอาอาหารไปถวาย ตั้งใจเฉพาะพระศิวลีเท่านั้น เขาไม่เคยเห็นความสำคัญขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร ตั้งใจสนับสนุน ตอน พระแก่สองรูปนินทา ทีนี้ตามธรรมดาบุคคลในสมัยนั้น พระที่บวชอยู่ พระที่ไปกับพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่พระอริยะทุกองค์ ที่เป็นพระปุถุชนก็มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงตาแก่ๆ มีความสำคัญมาก เพราะว่าบรรดาหลวงตาแก่นี่แกสร้างความเดือดร้อนทุกสมัย ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ดี หลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานมาแล้วก็ดี แล้วก็ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ดี คนแก่ยุ่ง แต่ว่าคนแก่นี่ดีก็มี คนแก่ที่เลวก็มี นี่บรรดาพระภิกษุเหล่านี้ก็มีภิกษุแก่อยู่สองรูป ในเวลาที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าไปประทับอยู่ที่ป่าไม้สแก แล้วก็ปรากฏว่าในที่นั้นเป็นที่อยู่สบายมาก มีความสุขมาก อาหารก็ได้รับจากเทวดา เธอจึงคิดอย่างนี้ว่า ภิกษุนี้ทำเนวกรรม คือว่าทำการก่อสร้าง หมายถึงพระเรวตะ เธอทำการก่อสร้างมีประมาณเท่านี้อยู่ เธอจะอาจทำสมณธรรมได้อย่างไร นี่แกนั่งตำหนิว่าเณรตัวเล็กๆ อายุเพียง7 ปี มานั่งก่อสร้างมหาวิหารให้ใหญ่โต สร้างที่พักอาศัยของบรรดาภิกษุทั้งหลายตั้ง500หลัง สร้างที่จงกรมตั้ง500ที่ สร้างที่พักกลางวันกลางคืนอีก500ที่ แล้วก็จะมานั่งมีเวลาเจริญสมณธรรมได้ยังไง นี่เป็นเรื่องของพระแก่ช่างคิด แต่ว่าการคิดอย่างนี้คือว่าคิดลงอเวจีมหานรก เพราะว่าเอาความสามารถของตนไปเทียบกับความสามารถของบุคคลอื่น มันเป็นไปไม่ได้ แกก็เลยคุยกันต่อไปว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านี่เป็นคนเห็นแก่หน้าบุคคล มุโขโลกนะ ด้วยคิดว่า สามเณรนี้นี่เป็นน้องชายของพระสารีบุตร คงไม่มีดีอะไร แกมาอยู่ที่นี่3 เดือน พยายามสร้างอาคารอยู่ทั้งหมด ไอการเอาดีในการเจริญสมณธรรมคงจะไม่มี ทีนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงมาเยี่ยมก็เพราะว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตร ถ้าเป็นคนอย่างเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มาเยี่ยม เพราะว่าคนอย่างเราไม่มีความหมาย เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงทราบว่าวาระนี้จิตของบรรดาพระภิกษุทั้งสองท่านในเวลาเช้ามืด เวลานี้ดูปณิสัยของโลกแล้ว สมเด็จพระประทีปแก้วเมื่อทราบแล้ว ประทับอยู่ณที่นั่นประมาณ1 เดือน ในวันที่จะเสด็จกลับก็ทรงอธิษฐานด้วยฤทธิ์ให้บรรดาหลวงตาแก่สององค์นั้นลืมหลอดน้ำมัน ลืมลักจั่น ลืมรองเท้าของตนไว้ในสถานที่นั้น แล้วก็เสด็จไป เมื่อเสด็จไปถึงบริเวณนอกก็คลายฤทธิ์ให้บรรดาภิกษุสององค์ทั้งหลายเหล่านั้นได้มีความรู้สึกว่าตนได้ลืมของไว้ ครั้นบรรดาหลวงตาแก่สององค์นั้นนึกขึ้นมาได้ว่าเราลืมของจึงบอกกันว่านี่ผมลืมของอย่างนี้เสียแล้วทั้งสองรูปก็พากันกลับไปกำหนดสถานที่นั้นว่าตนพักอยู่ที่ไหนจะไปเรือนหลังนั้น พอไปที่นั่นก็ถูกกวากถูกหนาม หรือไม้สแกแทงเที่ยวไปมองดูสถานที่ไอเรือนยอดมันก็ไม่มีกลับไปพบห่อสิ่งของของตนที่ห้อยอยู่ที่ต้นสแกต้นหนึ่งถือเอาแล้วก็หลีกไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุเสวยบุญของพระสารีบุตรเถระตลอดกาลประมาณ1 เดือนนั้นอีกเสด็จกลับไปสู่บุพารามวิหารที่นางวิสาขาสร้างถวายลำดับนั้นภิกษุแก่เหล่านั้นล้างหน้าแต่เช้าตรู่แล้วเดินเข้าไปตั้งใจว่าพวกเขาจะดื่มข้าวต้มในเรือนของนางวิสาขา ผู้ถวายอาคันตุกะภัต พอดื่มข้าวต้มแล้วก็ถือจะกินของเคี้ยวของฉันต่อไป แต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสำหรับวันนี้หน้ากระดาษที่นำบุคคลผู้เป็นตัวอย่างนำมาเล่าแก่บรรดาท่านทั้งหลายฟังหมดเสียแล้วฉะนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมไปด้วยภิกษุและสามเณรโปรดคอยอ่านเรื่องราวของพระเรวตะเถระในฉบับต่อไป ฉบับนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและลูกหลานที่รักทุกคน ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับพระเรวตะในตอนที่2ค่ะยังมีพระเรวตะอีก1ตอนนะคะเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วขอให้ทุกๆท่านโปรดติดตามช่อง wonderbelle ไว้นะคะ เพื่อเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังแบบเพลินๆยาวๆก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ